Here we go now. When you walk through a storm, hold your head up high and don't be afraid of the dark.
โอ้ นี่ทำอะไรฮะคุณ
คือกำลังนะคะดมดมกลิ่นเจอราดอยู่ตอนนี้
อ่ะแล้วเจอราร์ดรู้สึกไงฮะ
มีความสุขมากครับ
โอ้ยทำงานก่อนอ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นะฮะอยู่กับพวกเราสองคนอีกเช่นเคยนะครับผมเลิฟพิบูลสงครามครับ
ค่ะ ค่ะ และดิฉันค่ะ สายป่านสิริการดาชัยบุรุษค่ะ
ครับผมต้อนรับทุกๆคนนะฮะเข้าสู่ Red Power Party ซีซั่นที่ สาม แล้วก็ครั้งนี้เป็นครั้งที่ สาม แล้วนะฮะ
ใช่ค่ะ เนื่องจาก สอง ปีที่ผ่านมาได้รับผลตอบรับอย่างรุนแรงเลย
ถูกต้องแล้ววันนี้เนี่ยเรามากันที่โคราชนะอยู่กันที่ยูบาร์นะครับ
ค่ะ ใช่อากาศดีมากเลยนะคะ
อากาศดีมากดูจาก costume พวกเราได้นะฮะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ตอนนี้กำลังยืนใกล้ๆเจอหลาดนะคะ
ขนเยอะมากเลยนะฮะ
อย่างเงี้ยแหละค่ะ
ชอบ
ใช่ <laughs> เปลี่ยนเรื่องอะ
โอ้ยนะฮะอ่ะเดี๋ยววันนี้เนี่ยก่อนที่เราจะเข้าไปสนุกสนานไปเชียร์บอลกันวันนี้แมตช์ใครฮะ
ค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะลิเวอร์พูลเจออาร์เซนอล
เออ ลิเวอร์พูลเจออาร์เซนอลจะสนุกสนานขนาดไหนนะเดี๋ยวติดตามกันเดี๋ยวเดี๋ยวเราขอดูบรรยากาศข้างหน้าก่อนนะครับอ่ะขอบคุณกันเลยดีกว่าที่ทำให้เกิดงานในวันนี้ขึ้นมานะครับคาร์ลส์เบิร์กไทยแลนด์ครับ
ค่ะ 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 หนึ่งแปดแปด Asia บริษัทชั้นนำของโลกเกมกีฬาออนไลน์ค่ะ
โทรศัพท์เคลื่อนที่ Alcatel One Touch
เฟรซ พลัสน้ำมะนาวพร้อมดื่ม
สาม เค พลังหงส์แดงแรงระดับโลกเปลี่ยนแบตเตอรี่ครั้งต่อไปเลือก สาม เค battery ครับ
ชมรมลิเวอร์พูลไทยแลนด์ค่ะ
รวมไปถึงที่นี่นะฮะร้านยูบาร์ที่โคราชแล้วก็ i music Entertainment ด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราบุกไปลองดูหน้างานว่าเขามีอะไรเจ๋งๆมานำเสนอนะ
โอเค ไปกันเลยดีกว่า
โอเคฮะ
ค่ะ ไป เอาเจอหลาดไปด้วย
นี่เรามากันที่บูธแรกของเรานะฮะที่คาลสเบิร์กนั่นเองนะครับวันนี้มีอะไรโหสีเขียวทั้งพิตตี้ทั้ง
ค่ะคาวเบิร์ดนั่นเองค่ะ ใช
กระป๋องเลยนะ
่ พิตตี้สาวสวย
นะคะก็คือถ้าเราลงทะเบียนตรงบูธนั้นใช่ไหมคะ
ก็
ครับผม
แล้วก็จะได้ชิปมา
บูธเราก็จะ
อ่า
แล้วก็ buy one buy one
one by one ก็คือแลกชิปหนึ่งแลกได้กระป๋องหนึ่งค่ะ
อ่าค่ะ ก็คือใครเข้ามาในงานลงทะเบียนก็สามารถเอามาแลกได้นะคะ
ครับผม
ทานคาวเบิร์ดในงานฟรีนะคะ
โอ้โห น่ารักมากนะฮะ ก็เอาล่ะ เดี๋ยวเราก็คงขอทำภารกิจให้เสร็จแล้วเดี๋ยวจะเราจะแลกเข้าไปข้างในบ้าง
ใช่เนาะเพราะวันนี้เราได้เอาบรรยากาศด้านใน
คึกคักมากแล้วเหมาะกับอากาศแบบนี้มาก
ใช่แล้ว
เอาล่ะ ขอบคุณสองสาวสวยด้วยนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้อยู่ที่บูธของ หนึ่งแปดแปด เอเชียเนอะ
ใช่แล้วกำลังลงทะเบียนกันอยู่เลย
เฮ้ยทำไมลงทะเบียนกันขมักเขม้นอันนี้
ใช่คนเยอะมากเลย
ลงทะเบียนเราได้อะไรฮะ
ค่ะได้อะไรบ้างคะ
ค่ะ ก็เดี๋ยวจะได้รับนี่เลยเป็นบัตรรางวัลพิเศษนี่ค่ะ
ค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหม ได้บัตรรางวัลพิเศษนะคะ มาที่บูธนี้
ค่ะ
แล้วเราได้อะไรอีกฮะ
ก็เดี๋ยวจะได้เป็นชิปอะค่ะ แล้วก็นำไปแลกเป็นเครื่องดื่มได้
ครับผม
อ๋อ เป็นชิปที่สามารถเอาไปแลกเมื่อกี้นี้นะคะคาเบิร์
อ๋อ เออ ไปแลกเครื่องดื่มได้โอ้ยอ่ะรับรับชิปด้วยฮะ
ใช่ค่ะ
ถ้าไม่รับเดี๋ยวผมจะเอานะฮะ เออ ปั๊มด้วยนะ
ปั๊มด้วยนะคะ
เออ แล้วลงทะเบียนนี่ก็ไปลุ้นรางวัลกันข้างในนะ
ก็เดี๋ยวจะมีจับรางวัลนะคะ ก็ลงทะเบียนเสร็จแล้วเราก็จะนำชื่อที่ได้ไปจับรางวัลข้างในได้ค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราสองคนรีบลงทะเบียนดีกว่านะ
เราเขาคงไม่ให้เราหรอกฮะ ให้ลงทะเบียนกันต่อเลยนะฮะ
<laughs>
เดี๋ยวเราย้ายบูธกันดีกว่า
ค่ะ ค่ะ โอเคค่ะ ตามไปเลยค่ะ
มากันที่บูธถัดมานะฮะนี่โอ
ใช่ ตอนนี้อยู่ที่ Alcatel One Touch นะคะ
ครับผมนะฮะ เอาวันนี้มีอะไรมาโชว์ครับ
เป็นมือถือนะคะ Alcatel One Touch ค่ะตัวนี้กล้องหน้าชัดแล้วก็กล้องหลังค่ะ มีลูกเล่นในเรื่องกล้อง
ค่ะสำหรับใครที่มาวันนี้ก็สามารถลองเล่นได้เนาะ
ใช่แล้วค่ะ เซลฟี่ตัวเองใช่ค่ะ รุ่นนี้แนะนำ
ภาพสวยมากใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
สวยมากนะฮะ หรือเขาสวยอยู่แล้วไม่รู้
อ๋อ
เออ นะฮะ
สวยนะคะ แล้วก็นะ เสื้อขาดอีกแล้ว
เสื้อขาดอีกแล้ว เสื้อขาด ระวังไปขาดลึกขึ้นเรื่อยๆนะ
<laughs> เออ
เออ นะฮะอ้าว
ใจสั่นด้วยค่ะ
นะฮะ เอาล่ะ เดี๋ยวเราย้ายบูธดีกว่าฮะ แต่ว่าระวังปอดบวมนะฮะ เพราะว่าอากาศหนาว
อา
นะฮะ เออ
ค่ะ
นี่เลย
นี่เลย
มากันนี่เลย
ยืนอยู่กับสาวสวย
เฟรชพัดความสด่ชื่นพร้อมดื่มเออ
ใช เสื้อขาดอีกแล้วอะดูสิ
เสื้อขาดอีกแล้วอ่ะ
โอ้
มีปากใครมาจูบไว้ด้วยอ้าววัน
อืมนั่นสิ <chuckles>
นี้มีอะไรมานำเสนอครับ
ค่ะ วันนี้ก็มีเครื่องดื่มนะคะเฟรซ พลัสนะคะดื่มแล้วสดชื่นแน่นอน ตัวนี้เป็นอ่าน้ำมะนาวพร้อมดื่มค่ะ ลองดื่มดูไหมคะ
อ่ะลองลองค่ะไหนไหน
มามามา
นี่เลย
ลองชิมนิดนึงกำลังกระหายน้ำพอดีเลย
โอเค
ค่ะ ลองชิมกันนะคะ
ลองชิมนะฮะ
เป็นไงบ้าง
อืม
อือหือ
คะ
มันเป็นมันมีความรู้สึกถึงมะนาวเลยนะ
ใช่ มันสดชื่นมากอ่ะ
อืมมันใช้ได้เลยอะ
คือ เนาะนี่ให้ให้กี่ขวดคะ ให้เป็นขวดเลยไหม
เปล่าค่ะ วันนี้เอามาให้ชิมแต่ถ้าถ้าติดใจมาซื้อได้ขวดละยี่สิบห้าบาท
ค่ะ
แต่ถ้าซื้อสี่ขวดแถมหนึ่งขวดค่ะ
อ๋อพิเศษมากๆนะเออเป็นโปรโมชั่นด้วย
อ่าค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราค่อยหลังงานเราค่อย
ก็ค่อยว่ากันเนาะเออใช่
มาขนมาขน นะฮะอ่ะล่ะขอบคุณครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
นี่มาตอนที่อีกบูธหนึ่ง
ใช่แล้วนะคะ ตอนนี้นะคะอยู่ที่ สาม เค battery นั่นเอง
ครับอะไรฮะ
แต่แต่ต้อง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 แอบแอบแซวพี่เลิฟนิดนึงนะคะ ว่าไปยืนใกล้ๆน่า
แล้วก็มาเพื่อทำงานเออ
หนาวใช่ไหมคะอากาศที่นี่หนาว
เริ่มหนาวแล้วเริ่มหนาวแล้ว
อ๋อ ก็เลยต้องยืนใกล้ๆสาวๆนิดนึงนะคะ
นิดนึงต้องใครก็ได้ขอความอบอุ่น
หาคนกอดอบอุ่นอบอุ่น ทิ้งทิ้งฝันแล้ว
เออ ทิ้งหวานนี่
<laughs>
นี่เสื้อหนาวแล้วไง
อ๋อ
ไม่หนาวเหรอฮะ
หนาวค่ะ
หนาวนะฮะ
หนาวค่ะ
<laughs> ต้องถามก่อนเลยว่าตรงนี้ลงทะเบียนแล้วได้อะไรบ้างอะไรยังไง เห็นเขียนว่าลงทะเบียน
อ๋อ
สาม เค battery ตรงนี้
ค่ะ
ค่ะ
คือตรงนี้นะคะก็คือเป็นจุดลงทะเบียนก็เราก็จะให้เอ่อลูกค้าเนี่ยลงทะเบียนด้านนี้นะคะแล้วเราก็จะแจกชิปเพื่อแลกเบียร์คาร์ลสเบิร์กได้หนึ่งกระป๋องค่ะแล้วก็ด้านหลังของอ่าที่ลงทะเบียนนะคะคือเราให้ลงทะเบียนสองด้านนะคะก็คือด้านหลังเนี่ยจะไว้ชิงรางวัลด้านในนั่นเองค่ะ
ครับ อ่า
โอ้
โอ้มีรางวัลมาแจก
โชคสองต่อเลย
เอ
ใช่
อนะฮะแล้วก็แบตนี่มีหลากหลายขนาดเลยนะ
ใช่ มีตั้งแต่เล็กกลางใหญ่
เล็กกลางใหญ่เลือกเอานะ
<laughs>
เออรู้สึกว่าใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแบตแบตเนี่ยนี่อันนี้ใหญ่ใหญ่
เออ รู้สึก มีเอ้ยมีมีสี่ขนาดนะคะมีสี่ขนาด
เออ บ้าหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวเราไปกันที่บูธต่อไปนะฮะดูว่าเรายังไม่มีหมดแค่นี้แต่ว่าเป็นบูธอะไรต้องติดตาม
<laughs> ไม่ใช่ละ โอเคค่ะ ใช่แล้วนะคะ ตามเข้าไปดูเลยค่ะ และตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่บูธสิงห์นะคะ
อือหือ ใช่แล้วพร้อมกับสาวสวยนะฮะเอ้อ
ใช่แล ว วันนี้ใครอยากดื่มเครื่องดื่มสิงห์นะคะ ก็แวะมามีสาวสาวสวยบริการอยู่นะคะ
ถูกต้องแล้วนะครับนี่แล้วก่อนเข้างานนะฮะเราก็ต้องมาแวะพงมาเพ้นหน่อยดูนี่เป็นตัวอย่างหน้าแดงเลยฮะ
ค่ะ อ่าใช่แล้วนี่ดูนี่ดูนี่นะคะ
หงแดง
จะบอกว่าใช่
หรือเก็บแปะเป็นสิว
ต้องแบบว่านิดนึงนิดนึง จะได้ไม่ตกเทรนนะคะ
เอ
อ่า จะได้รู้ว่าวันนี้มาเชียร์ลิเวอร์พูลกัน
อ ถูกต้องแล้วนะฮะลายเลยนี่เพียบเลยนะฮะ
ค่ะ ใช่มากมายนะคะ
ถูกต้องเดี๋ยวลองดูนะว่าตอนนี้เขากำลังปฏิบัติงานกันอยู่เออเพ้นฟรีด้วยนะจ๊ะ
ค่ะ ค่ะ
โอ้โหตอนนี้ข้างในดูคือคักคนน่าจะเยอะแล้วนะ
ใช่ได้ยินเสียงแล้วอ่ะ ไม่ไหวแล้ว
อ่ะ ไม่ไหวแล้วเราต้องไปดูบอลแล้วล่ะฮะ
ใช่แล้วนะคะ เข้าไปข้างในกันเลยดีกว่าพี่เลิฟ
ไปเลยดีกว่าป่ะ
ไปเลยดีกว่าค่ะ ตามเลยค่ะ
อื่นก็ต้องขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ที่ได้มาร่วมกิจกรรม Reds Power Party Season three ในครั้งนี้นะครับ รวมถึงแฟนหงส์และแฟนหนูนาทุกที่ในที่นี้นะครับ ขอเสียงหน่อยครับ ครับผมเองในฐานะตัวแทนจากผู้จัดงานนะครับ
Through a storm,
หนูนาหนึ่งธิดาสมบูรณ์
ฉันคิดว่ารักมันคือความผูกพัน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณได้ไหมอ้าว ขอบคุณค่ะ ไม่มีห่วงแต่ที่นี้ โอ้ยขอบคุณค่ะ ได้ดอกไม้จากหนุ่มด้วย วันนี้ลงไหม ลงแน่นะ แล้วถ้ายิงไม่เข้านะกองหน้าเนี่ยเจอกันหน่อยนะยิงไม่ได้เลยนะเออ เดี๋ยวจะส่งชักปุยไปคุยหน่อยนะ ลืมกันบ้างเป็นบางเวลา อิสระแบบผู้หญิงล้านนา ถึงไม่รักไม่สวยปานนางฟ้า ธรรมดาแต่น้องจะพา พาไป
เอาให้คู่เลยขอเสียงปรบมือด้วยนะฮะ เอาพร้อมแล้วหนึ่งสองสามเริ่มได้ครับ เอา เอาแล้วเอาแล้วนะฮะ โอเคฮะเอาขอเสียงปรบมือด้วยนะฮะ เสียงแผ่วมาก ดาวพรครับ เราจะมีการนะฮะ เหมือน เออแล้วได้แก่ชื่อโอ้โหชื่อเด็ดเลยนะ คุณดาวรุ่งครับ คุณดาวรุ่ง ครับผมนะฮะ ถ่ายรูปเลยนะฮะ จบลงไปแล้วเนอะ
ใช่แล้วนะคะ กับบรรยากาศภายในงานวันนี้แบบว่าสุดยอดมากเลยเนาะ
แต่วันนี้เหมือนเราอยู่ต่างแดนมากเพราะอากาศหนาว
ใช่แล้วลมเย็น
ใช่แล้วนะฮะ อากาศดีๆแบบนี้นะฮะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยสำหรับ Red Power Party Season ที่ สาม นะครับ ยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้ครั้งหน้าเดี๋ยวเรากลับไปเจอกันที่กรุงเทพมหานครครับ
ใช่แล้วค่ะ วันที่เท่าไหร่เอ่ย
ยี่สิบแปด กุมภานะ ถ้าเขาไม่มีการเลื่อนไม่มีอะไรนะ แล้วก็จะเป็นแมตช์ที่ลิเวอร์พูลเจอกับแมนซิตี้
ใช่แล้วนะคะ ต้องไปพบกันว่าจะมันแค่ไหน
ใช่แล้วนะอ้าววันนี้เดี๋ยวขอบคุณก่อนเลยดีกว่าครับทำเหมือนรายการเกมโชว์นะทางด้านคาร์ลสเบิร์ก
หนึ่งแปดแปด เอเชียค่ะ
Alcatel One Touch ครับ
เฟสพาร์ทค่ะ
สาม เค battery
ไอมิวสิค เอนเตอร์เทนเมนต์ค่ะ
แล้วก็นี่ชมรมคุณอะไรนะ
ชมรมลิเวอร์พูลไทยแลนด์ค่ะ
เฮ้ยเกือบผิดนะ
อันนาลาลา
เออนะฮะแล้วขาดไม่ได้เลย
นี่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 ชมใช่แล้ว
อ๋อนี่นะ แอล เอฟ ซี นะฮะแล้วก็ร้านดีๆแบบนี้นะครับ กับยูบาโคราชนั่นเองนะครับเอาล่ะเดี๋ยวครั้งหน้าเจอกับพวกเราได้ที่กรุงเทพ ขอให้หนาวได้สักครึ่งหนึ่งของที่นี่นะ
ใช่แล้วบรรยากาศดีๆอย่างนี้
ใช่แล้วนะ วันนี้เราสองคนลาไปก่อนครับผม
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
At the end of the road, there's a golden sky and a sweet silver song of the lark.